สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้ากับน้องเคท ตอนนี้ก็อยู่ร้านเนื้อย่างจ้า มาซื้อของไปฉลองวันเกิดอ้ายตุ้ยจ้า ยามแลง อันนี้ก็ฮอดแต่กลับมาแต่มุกจ้า ไปกินชาบูแล้วก็ไปวัดภูมโนรม กลับมาก็เลยจอดซื้อเนื้อย่างจ้า แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดอ้ายลาว ตอนนี้ก็ถ่าเอาเนื้อย่างอยู่จ้า หว่างมาแต่มุกหั้น อ้ายตุ้ยลาวลองขับรถจ้า ขับรถอาแจ๋ว ทางนี้ก็เหยียบเบรกซอย ย้านว่าซั่น หนูก็บ่เคยเห็นลาวขับรถจักเทื่อ บัดทีนี้ลาวมาขับ อู้ย ลาวขับเก่งอยู่ แต่ว่าก็ขับเป็นตาย้าน ลาวขับฟ้าวแหม ไปหาเอาเนื้อย่างจ้า เดี๋ยวก็จะไปจอดซื้อเค้กแล้วก็เมือจ้า ก็มีของขวัญวันเกิดให้อ้ายลาวอยู่จ้า ก็รอติดตามเบิ่งว่าจะได้อิหยังให้เป็นของขวัญวันเกิดอ้ายลาวจ้า มื้อนี้ก็ได้ไปกินชาบูจ้า อ้ายตุ้ยเป็นคนเลี้ยง ตอนแรกหนูก็คิดว่าสิกินเนื้อย่างซื่อๆ บัดทีนี้ยามมื้อเช้ามา ก่อนสิไปวัด พาลาวไปวัดมื้อเช้านี้ หนูก็ตื่นเฮ็ดแนวกินไปวัดให้ลาว ก็ไปนำกันนี่ล่ะจ้า บัดทีนี้ลาวก็เลยว่า ไปกินชาบูบ่ อาแจ๋วโทรมาชวนว่าซั่น เอาไปเอามาก็เลยว่าไป บัดทีนี้ก็ไปเลยจ้า <laughs> ขากลับก็จอดภูมโนรม ไปภูมโนรมไปถ่ายรูปจ้า ไปไหว้พระ แล้วก็กลับมาฮอดนี่แล้วจ้า อ้ายตุ้ยขับรถมาหั้นก็ลุ้นว่าซั่น <laughs> หนูก็ย้าน เพราะหนูก็บ่เคย หนูคิดว่าลาวขับรถบ่เป็น บ่เคยเห็นลาวขับรถ แต่ว่าลาวขับเก่งอยู่ แต่ขับเป็นตาย้านจักหน่อย <laughs> เดี๋ยวไปเอาเนื้อย่างกันจ้า จ้า ตอนนี้ก็ฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วจ้า ก็ได้เนื้อย่างกับเค้กมาจ้า เค้ก 2 ปอนด์ แล้วก็เนื้อย่าง ตอนไปซื้อเค้กก็บ่ได้ถ่ายจ้า เพราะว่าร้านเค้กเพิ่นเปิดเพลง ถ่ายแล้วล่ะ แต่ว่าหนูมาเปิดเบิ่ง เห็นเขาเจ้าเปิดเพลงก็เลยลบออกแล้ว ตอนนั้นที่ไปซื้อเค้กก็มีอุบัติเหตุจ้า ก็ได้ถ่ายคลิปแค่แป๊บเดียว ก็เลยฟ้าวซื้อฟ้าวกลับ ตอนนี้ก็ฮอดบ้านแล้วจ้า เดี๋ยวจะกระทาตอนแลงจ้า เดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดอ้ายเลา น่าจะประมาณทุ่ม ทุ่มครึ่งนี่ล่ะจ้า ตอนนี้อ้ายตุ้ยเลาก็ไปเฮ็ดงานของเลาอยู่ มื้อนี้ก็ไปเบิดมื้อจ้า มาแต่มาฮอดเฮือนหว่างเกือบๆ 5 โมงจ้า โอ้ย ฮ้อน มื้อนี้ก็ไปภูมโนรมย์ ได้ถ่ายรูปแบบหลายจ้า เดี๋ยวก็จะโพสต์รูปคู่ให้เบิ่งอยู่จ้า ถ่ายรูปคู่ไว้แบบหลาย ได้เอื้อยเอฟเป็นตากล้องให้จ้า เดี๋ยวก็จะถ่าตอนแลงก่อนจ้า เดี๋ยวจะเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์อ้ายเลากับของขวัญวันเกิด จ้า แล้วตอนนี้ก็จะจุดเทียนไป Happy Birthday อ้ายเลาจ้า อ้ายเลาอยู่ในห้อง เลาก็ยังบ่ฮู้ดอก นอนเซยอยู่ เมื่อกี้อ้ายเจียก็โทรนำจ้า แล้วซ้อมร้องเพลงมาตอนแล้ว แล้วก็เข้ามา เดี๋ยวๆ ไป มา มา โอ้ย ดับซะเนาะ
อุ้ย
โอ้ย เทียนสิดับ เทียนสิดับ
เช็ดไปก่อน
เดี๋ยวหมุนอันนี้มันก่อน
มันแอร์
ยังไปก่อนเลย ไป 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 เปิดประตูก่อน Happy birthday to you. Happy birthday
to you ได้ไหมล่ะลูก
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday.
เดี๋ยวสามรอบ Happy birthday to you.
Happy birthday. เอา
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณครับ เอาคือบ่บอก เจ๊ไอ้บอก
หนูก็อวยพรให้พี่ตุ้ยหน่อยลูก
เอามันก็ว่ามาดีตอนนั้นน่ะ
บอกอีก
เอาอวยพรให้พี่ตุ้ยหน่อย
จ้า ก็ขอให้อ้ายมีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง จังใดล่ะ
ขาดบ่ได้ก็คือร่ำรวยเงินทองลูก
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาจ้า
ครับผม
เอาละ
ครับ ครับ โอ้ ไปกินเค้กเหรอตัวนี้
หยุด
ก็บ่บอกป้าปิดไฟไว้หว่า
บ่
มันเกิดแล้ว
ไม่กินก่อนเจ้าของวันเกิดแล้วบัดนี้แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ
กินให้อิ่มแล้วบัดนี้บ่อยากเนื้อย่างเด้อบัดนี้
เอากินอย่างเดียวซิมไปซื้อ
อิหยัง
เนี่ยคือจะทักทายแน่ค่ะ
บ่กินให้เบิ่งแหม
เอากินอย่างเดียว
ให้ หนูกล้ากลืนบ่ล่ะลูกโอ้อย่าอมไปโดนเด้อ
มือแล้ว
หนูสิว่าหนูอยากอายกลืนสิว่า
อยากอายคือ
เอา
นี่ครับพี่น้องก็ขอบคุณเค้กจากน้องเคสนะครับผม ที่แรกเพิ่นว่าสิเซอร์ไพรส์เฮาเด้บัดได้แท้ขี่รถนั่งไปซื้อนำกันน่ะ
เด็กๆเข้า
มื้อนี้ก็ไปทำบุญนะครับผมไปแล้วก็ป้าแจ๋วก็พาไปกินข้าวนอกบ้านนะครับ แล้วก็แวะเล่นแวะทำบุญถ่ายรูปเล่นนะครับ มื้อนี้ก็เรากลับมากี่โมงวะ มาฮอดจักโมง
เกือบ5 โมง
เกือบ5 โมงแลงอ้ายจำบ่ได้
มึง5 โมงบ่ว่าจ้ะ
น้ำก็บ่ทันอาบอยู่นี่ <laughs> ชุดเก่าอยู่
สวยเด้อเสือภู มื้อหน้าสิใส่เหลือบัด
เช้านี้ ฮะ มันเหลือตัวใดแหน่บุสีเทาแล้วก็สีขาว แต่ว่าของเคสสิเป็นสีดำ เมื่อยครับพี่น้องมื้อนี้ เพลงก็บ่ทันแกะอยู่นะครับผม
คือว่าเอาลำโพงมาสอนร้องเพลงนำ
โอ้มันสิเสียงดังนี่
โอ้ยบ่ดัง
นี่บอกเรื่องเสียงเพลงป้าปวดหัว ป้าบ่ได้คลิปอิหยังเลยป้าซื้อโทรศัพท์มาให้แม่ยายมีแต่เสียงเพลงบึมบัมบึมบัม
โอ้ ว่าอยู่ มันตีลิขสิทธิ์
ไปอันเมมซื้อให้แม่ยายเนี่ยล่ะ
ป้ารุ่นพาเพลินนะครับผม
ป้าซื้อโทรศัพท์มาให้อันแม่ยายใหม่น่ะบ่มีซื้อพ่อซื้อเลย
มื้อนี้ป้ารุ่นบ่ได้ไปกินชาบูนำหมู่เลยครับพี่น้องคาเฮ็ดเวียกหลาย
ไม่เป็นไรเคยกินแล้ว
นี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคือได้ยินป้าแจ๋วว่าอั่นไปเฮ็ดถ้วยตกโป่งเลียงอยู่ไสก่อน
อันเอากับยูซาบูเลยเนาะ
บ่
ไม่ใช่ถ้วยเพิ่นน่ะมันเป็นก้นจานใบใหญ่ๆแม่นบ่แต่ว่าเป็นก้นสูงนิดนึงบางก้นก้นน้อยๆนะป้ารุ่นกับคมทั้งหนึ่งมันก็เดียง <laughs> น้ำจิ้มหวดเต็ม เอาป้าก็บ่เคยไปเนาะจังซั่นล่ะบ้านนอกคอกนา
นี่นะ <laughs> มื้อนี้ผมยังไปขอเขาชาร์จแบตนำเสยตัวมื้อนี้
มีการถามเลยอันมีสายสายบ่คะประสาน
แต่ว่าก็ได้ชาร์จอยู่
มื้อนี้ป้าหอยมาใหม่อะเด้อ power bank อย่างดี
ให้รู้ใจนั่นไง
หือเอาป้าซื้อเท่าไหร่วะ900
บ่เกี่ยวเด้อ มันไม่ บ่ได้กินกินมาซื้อ
หลังจากกันจักหน่อยก็สิพากันกินเนื้อย่างนะครับก็
น้องเคส น้องเคสเอามาให้ทายเอาเบิ่งเค้กเนี่ย
หึ
บ้านหนูก็กินละมันนึง
กินโลด
สูตรมา โอ้ยเอา
ก็เอา22
คือเมียบคักแท้
ก็เอา 22ปี
วางลง
บ่จักแล้ว
มันต้อง22ไม่ใช่เหรอ
แม่นบ่
เวลาเขาปักเค้กวันเกิดมันต้องต่อไปอีกปีหนึ่ง
เขาก็ต่อปีหนึ่ง ว่ามันยังบ่ฮู้จัก
แล้วเอาแค่ปักเอาแค่อันนี้ให้หนู16ปีแล้วยังเฮ็ดให้หนู15ปี
ไม่เป็นไร โอ้เจ้าภาพ
<laughs>
เจ้าภาพปวงมาเถอะลูก
อายุหัว
เจ้าภาพปวงเป็นลักษณะเดี๋ยวป้ายังไม่ถ่ายเลยใจเย็นพ่อค่ะ ดูแล้วมันก็น่ากินนะ
กินไหมไปรุ่น ไปรุ่นกินไหม
นี่บอลลูนนี่แซ่บนี่
ให้น้องเครียดป้อนนะ ให้น้องเครียดป้อนเอานี่ให้ไปรุ่นกินไอ้บักสม
เอาบัตรทาวันเกิดป้ารุ่นหนูเขียนคือบ่ซื้อให้
อ๋อหนูบ่ฮู้ว่ามื้อใดนะ
เคยซื้อให้ผู้ใดเนี่ยนี่
หนูเขียนน่ะ
นี่บ่
เออ
มีให้หมู่
เบ
หมู่สนิท
ย
โอ้บัตรทาปีหน้าซื้อให้ป้ารุ่นในเด้อเค้กแบบนี้
ปลารุ่นก็อยากได้เสื้อร์ไผ่คือกันเนาะ
โอ้ยลืมขวานให้บักขามให้
มีแต่พระจะซื้อให้ลูกให้หลาน
อ๋ออย่าฟ้าวมีแนวหนึ่งให้อยู่คิดพอแล้ว
เนาะ
เอามาเริ่มกว่าได้บ่ครับ
บัดทาป้ารุ่นคืออั่นบ่มีหยังให้กัน
ฮะ
มีแต่สิเอิ้นเป็นโอกาสซอย
เกือบมันลืมค่ะเห็นก่อน
มันคือหยัง
ของขวัญวันเกิด
โอ้ขอบคุณครับ อิหยังไอ้นี่
สวยบ่ขาวบ่
นี่ล่ะค่ะเพิ่นมีของขวัญวันเกิดให้กันพร้อม
ขวานให้บักขาม
อิหยังไอ้นี่เนาะบัดนี้
ก็อาจจะว่าแบบว่าจังได๋ล่ะงบปลารุ่นซ้ำบ่ได้
มานี่ให้ป้าสั่นเบิ่ง
ยามมันแตกบ่กล้าสั่น
มันสิแตก
มันสิแตกบ่
อิหยังบ่
ก็บ่ได้มีมูลค่าอิหยังมากมายแต่ว่ากะ
เบิ่งกัน
ให้ด้วยใจค่ะ
อุ่นดี
เบิ่งกันอยากเบิ่ง
พาเบิ่งแกะ
เอา
อ้ายก็เปิดติล่ะ
เลยแกะเลย
แกะให้นะ
แกะแกะ
เอาอ้ายก็แกะเบิ่งคิดสิจักให้
โอ้
เกี่ยงกันเด้อเหมือนเอาไปมาก็ได้
นี่เป็นรูปภาพนะครับผม
ยิ้มอยู่นี่
ฮะ ตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้นเนี่ยบ่เคยมีคนไหนของขวัญตื่นเต้น
ยิ้มอยู่นี่ บุ๋ย
เอากรรไกรตัดวะ
กันไกลก็ได้ครับ
ไม่ได้เดี๋ยวโบขาด
จะสวดออกมาก่อน
เอ้าอีหยังนี่คือเป็นน้ำดำ คือเป็นอันเจลบีนี่นะ
นี่คือผมลายเลยวันนี้ งูแลนออกมาหนีด้วยเนี่ย
เดี๋ยวมาคิดเกี่ยมโดดออกมานะ ห่าเลยเด้
อะไรเนี่ย
โอ้ยหนึ่งแบน
ฮะ เราวะเนี่ย มันสิเมาวะเนี่ย
ยังอ่ะ
เป็นของตกแต่งนะครับผมงามอยู่ดิ
สวย
ฮะ หัวแม่คือใส่เพิ่ม
เอาไว้ถ้าเบิ่ง
Happy Birthday ขอบคุณนะครับผมขอบคุณน้องเคสนะครับผมที่มีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้นะครับผมกะ ให้ได้ก็ดีใจเวลาพี่น้องว่าแต่อันเพื่อนให้เนาะนะครับ นั่นแหละ
บุ้ย
ดีไว้ว่าสิเบิดถ่าน
เอา
โอ้ย
ถ้ามันเบิดไฟก็เติมไฟก็ได้ตัว
ฮะ
มันเติมอะไรอยู่บ่
อ้ายบ่รู้คือกัน
เอา
มันเป็น
บ่มีหม่องใส่แบตอยู่บ่
ผู้ใดสั่งนี่
น้องเคสถ้ามันหมดไฟก็เติมไฟสิลูก
โอเค
สุมไฟใส่บึ้ม
ไม่ใช่ไฟอะไรอ่ะ
ไฟหยัง
เอา
นั่น
สวยอยู่นะ
สวยอยู่เอาไว้สิเอา
เอาไปทำแห้งเบิ่ง
มันหลอกมารับมุก
ไปตั้งอยู่
เขาบ่ใจกับเจ้าดอก
โต๊ะคอม
เออ
เฮ้ยเอาไปทำเบิ่งบ่ได้เฮ็ดงาน
มื้อนี้ก็ ไอ้ว่างหันบ้านหน้าก็มาเซอร์ไพรส์เค้กนะครับผมก็ดีใจนะครับแต่ว่าก็วันเกิดก็บ่ได้คาดหวังอิหยังหลายบ่ได้คาดหวังว่าต้องมีเซอร์ไพรส์นะครับผม
บ่ได้คาดหวังแต่ว่าเว้าดู
เอาก็ซื้อมานำกัน
บ่ได้คาดหวังเลยอันนี้อีหลีบ่ได้คาดหวังเลยก็มีแต่อยากไปทำบุญทำบุญแล้วก็จบส่ำนั้นแค่นั้น
แต่ทายที่เราจะได้
เปิดแขน
พอแล้วก็โทรหาพ่อโทรหาแม่ส่ำนั้นล่ะแล้วก็โอนเงินไปให้เพิ่นส่ำนี้พ่อบ่ได้ต้องการแบบว่า
คนละคนเนี่ยล่ะ โอ้อัน
ต้องมีเซอร์ไพรส์หรืออิหยังซี้นะครับผมก็แล้วแต่คนที่ให้เราถ้าเพิ่นให้เราก็ดีใจนะครับผม
ว่าทั้งคุณทั้งนี้นะ เดี๋ยวว่าถ้ามันพวกว่าหน้ากับหน้ากับทายเขาเจ้าสิบหา
จากสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะจ๊ะก็ขอบคุณทุกการติดตาม
เจ้าสิบหาเขา เอายิน
จะคือว่าเพิ่น
ทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะไปกินเนื้อย่างแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพีเคน้องนันทิตานะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ให้เค้กแกงขึ้นนะ
ฮะ
อ่ะบ๊ายบายให้เค้กแกงขึ้นก่อน